ครับ สวัสดีครับ ผมนายพุทธิพงศ์ คู่วงไพศาล รหัสนิสิต 611081548 นะครับ วันนี้จะมานำเสนอเรื่องการอุทธรณ์คำพิพากษาของศาลชั้นต้น ตามมาตรา 193 และมาตรา 193 ทวิครับ มาตรา 193 ในวรรคแรกนะครับ ในมาตรานี้ก็จะเป็นเรื่องของสิทธิ์ในการอุทธรณ์ของคดีอาญา โดยการอุทธรณ์นั้นก็จะเป็นการโต้แย้ง หรือว่าจะเป็นการคัดค้านคำพิพากษา หรือว่าคำสั่งของศาลชั้นต้น ซึ่งหลักสำคัญในการให้สิทธิ์แก่คู่ความที่จะอุทธรณ์นะครับ คำพิพากษาหรือว่าเป็นคำสั่งของศาลชั้นต้นนะครับ ในการอุทธรณ์หากว่าการอุทธรณ์นั้นนะครับ ไม่ต้องห้ามตามบทบัญญัติของประมวลกฎหมายนี้ หรือว่าจะเป็นกฎหมายอื่นๆนะครับ โดยถ้าคู่ความฝ่ายใดแล้วนั้นเห็นด้วย หรือว่าคำพิพากษา หรือว่าคำสั่งของศาลชั้นต้นเหล่านั้นนะครับ ก็จะถือว่าอุทธรณ์ไม่ได้ ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามนะครับ ครับ และเมื่อศาลชั้นต้นมีคำพิพากษาหรือว่าคำสั่งออกมาแล้วนะครับ หากว่ากรณีดังกล่าวนั้นนะครับ ไม่ต้องห้ามตามบทบัญญัติของประมวลกฎหมาย วิอาญาหรือว่าจะเป็นประมวลกฎหมายอื่น ซึ่งคู่ความนั้นย่อมมีสิทธิ์ที่จะอุทธรณ์ได้เสมอนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาในข้อเท็จจริง หรือว่าข้อปัญหาของกฎหมาย ซึ่งเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ฟังดังนี้นะครับ คือแดง ซึ่งเป็นจำเลยในคดีอาญานะครับ ได้ยื่นคำร้องโดยใช้ถ้อยคำว่าไม่ขอที่จะอุทธรณ์คำพิพากษาของศาลชั้นต้น แต่ว่าภายหลังได้กลับมายื่น อุทธรณ์ในภายหลังนะครับ โดยจะต้องวินิจฉัยว่าการวินิจฉัยนั้นไม่มีกฎหมายใดมาตัดสิทธิ์ในการห้ามอุทธรณ์ แล้วก็ โดยจะถือว่าศาลนั้นนะครับ จะต้องรับการอุทธรณ์นั้นไว้ในการพิจารณาครับ ครับ และในมาตรา 193 วรรค 2 นะครับ จะเป็นหลักเกณฑ์ในการยื่นอุทธรณ์ โดยในการยื่นอุทธรณ์นั้นนะครับ จะต้องมีการสรุปข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายมาให้ศาล พอที่จะเข้าใจได้นะครับ โดย ไม่ต้องระบุข้อเท็จจริงในคดีมาทั้งหมดนะครับ ให้ระบุแบบย่อๆ เฉพาะที่ตนเองประสงค์จะคัดค้านนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ในกรณีที่ผู้อุทธรณ์จะทำการอุทธรณ์เพียงว่าด้วยความเคารพโจทก์ไม่เห็นด้วยกับคำพิพากษา จึงขอยื่นอุทธรณ์นะครับ โดยการขอยื่นอุทธรณ์นี้นะครับ จะ โดยการอุทธรณ์ ดังกล่าวนะครับไม่ได้มีการสรุปข้อเท็จจริง หรือว่าข้อกฎหมายใดๆเลย จึงจะถือได้ว่าการที่โจทก์ได้ยื่นอุทธรณ์ไปเช่นนี้นะครับ จะทำให้ศาลยกฟ้องได้นะครับ เนื่องจากว่าไม่ได้มีการสรุปข้อเท็จจริง หรือว่าข้อกฎหมายครับ ซึ่งโดยหลักแล้วนะครับ การอุทธรณ์นะครับ ถือเป็นการคัดค้านคำพิพากษาของศาลชั้นต้นนะครับ ดังนั้นการอุทธรณ์ทุกฉบับนะครับ จะต้อง ระบุไว้ด้วยว่าศาลชั้นต้นนั้นวินิจฉัยไม่ชอบด้วยกฎหมาย หรือว่าขัดต่อกฎหมายอย่างไรบ้างนะครับ ต่อมานะครับในมาตรา 193 ทวินะครับ โดยในมาตรานี้นะครับจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับหลักเกณฑ์ในการต้องห้ามอุทธรณ์ในข้อเท็จจริง ซึ่งก็คือห้ามคู่ความในคดีทั้งโจทก์หรือว่าจำเลยเลยเนี่ยห้ามอุทธรณ์ในปัญหาข้อเท็จจริง โดยถ้าคดีนั้นนะครับมีอัตราโทษอย่างสูงจำคุกอยู่ที่ไม่เกิน 3 ปี หรือว่าปรับไม่เกิน 60,000 บาท หรือว่าจะเป็นทั้งจำทั้งปรับนะครับ ซึ่งคดีประเภทนี้จะถือว่าเป็นคดีที่มีโทษเพียงเล็กน้อย แต่สำหรับ ในกรณีที่ปัญหาข้อกฎหมายนะครับ ก็สามารถย่อมที่จะอุทธรณ์ได้เสมอ โดยในปัญหาข้อเท็จจริงนะครับ ปัญหาข้อเท็จจริงก็คือว่า หมายถึงเป็นปัญหาที่คู่ความยังเถียงกันไม่มีที่ยุติ ว่าความจริงนั้นเป็นอย่างไร ซึ่งเรื่องเหล่านี้นะครับ ศาลจะไม่สามารถที่จะทราบได้เองว่าเป็นเรื่องจริงหรือว่าไม่จริง โดยจะต้องให้มีการสืบพยานโจทก์และจำเลย ก่อนนะครับ โดยการต้องสืบก่อนศาลจึงจะทราบ ส่วนในปัญหาข้อกฎหมายนะครับ หมายถึงก็คือ เป็นเรื่องของการแปลความหมายของข้อกฎหมายนั้นๆนะครับ ซึ่งศาลจะต้องวินิจฉัยชี้ขาด โดยการนำข้อเท็จจริง ที่ได้มาปรับเข้า กับข้อกฎหมายนะครับ โดยข้อเท็จจริงที่ได้นั้นนะครับ จะต้องได้มีการรับฟังที่เป็นข้อยุติแล้ว นะครับ ถึงจะนำมาปรับ กับเข้ากับตัวกฎหมายได้ ครับ โดยความแตกต่างระหว่างปัญหาข้อเท็จจริง แล้วก็ข้อปัญหาของข้อกฎหมายนะครับ จะเปรียบเทียบออกเป็นดังนี้นะครับ โดยปัญหาข้อเท็จจริง 1 จะแยกออกเป็น 1 ปัญหาว่ามีเหตุการณ์หรือว่าการกระทำอันเป็นข้อเท็จจริงอย่างหนึ่งอย่างใดเกิดขึ้นหรือไม่ โดยจะต้องวินิจฉัยจากพยานหลักฐานในสำนวนนะครับ แล้วก็ 2 ก็จะเป็นปัญหาเรื่องการโต้เถียงของดุลพินิจของศาล โดยจะแยกออกเป็นคือ 1. ดุลพินิจในการรับฟังพยานหลักฐาน 2. ดุลพินิจในการลงโทษ 3. ดุลพินิจในการดำเนินกระบวนการพิจารณานะครับ ส่วนในกรณีข้อของปัญหาข้อกฎหมายคือ 1. ปัญหาว่าตามข้อเท็จจริง ซึ่งฟังแล้วเป็นข้อยุติแล้วนะครับ ต้องตามตัวบทของกฎหมายว่าเป็น ตามตัวบทของกฎหมายมาตราใด ซึ่งจะต้องวินิจฉัยจากตัวบทของกฎหมายนั้นๆนะครับ โดย 2 ปัญหาของการโต้เถียงว่าศาลดำเนินคดีโดยผิดกฎหมายนะครับ อย่างไรบ้างก็เช่น แยกออกเป็นศาลฟังพยาน โดยผิดกฎหมาย แล้วก็ 2 ศาลลงโทษจำเลยผิดต่อกฎหมายนะครับ และอันสุดท้ายก็คือศาลดำเนินกระบวนการพิจารณาผิดกฎหมายนะครับ ครับ โดยเราจะต้องแยกวิเคราะห์ให้ออกก่อนนะครับว่า ในเบื้องต้นก่อนว่าตรงนี้เป็นปัญหาข้อเท็จจริง หรือว่าเป็นปัญหาข้อกฎหมายนะครับ โดย ในมาตรานี้นะครับก็จะมีข้อยกเว้น อยู่ 4 ข้อด้วยกัน โดยจะเห็นได้ว่านะครับ จะเป็นการห้ามทั้งโจทก์แล้วก็จำเลยในการอุทธรณ์ปัญหาข้อเท็จจริง สำหรับคดีที่มีอัตราโทษจำคุกอย่างสูงไม่เกิน 3 ปี หรือว่าปรับไม่เกิน 30,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ แต่จะมีข้อยกเว้น ตามอนุมาตรา 1 ถึงอนุมาตรา 4 ข้างต้นนะครับว่าจำเลยนั้น จะสามารถอุทธรณ์ปัญหาข้อเท็จจริงได้นะครับ ต้องตามข้อยกเว้นอนุ 1 ถึงอนุ 4 นะครับ โดยจะ ยกตัวอย่างได้ว่านะครับ กรณีที่แดง ซึ่งเป็นโจทก์ได้ฟ้องขอให้ลงโทษฐานความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 333 นะครับ ซึ่งประมวลกฎหมายอาญามาตรา 333 เนี่ยจะมีโทษอัตราจำคุกอยู่ที่ไม่เกิน 3 ปี ดังนั้นนะครับถ้าศาล ยกฟ้อง โจทก์ก็จะไม่สามารถที่จะอุทธรณ์ได้ หรือว่า ศาลพิพากษาปรับไม่เกิน 1,000 บาทนะครับ จำเลยก็จะไม่สามารถอุทธรณ์ได้เช่นกันนะครับ โดยจากตัวอย่างนี้ถ้าศาลพิพากษา เป็นจำคุกหรือลงโทษกักขัง หรือว่ารอการลงโทษ รอการกำหนดโทษ หรือว่าจะเป็นการปรับจำเลยที่เกิน 1,000 บาทนะครับ ซึ่งจะถือว่าข้อดังกล่าวนี้ได้เข้าข้อยกเว้นตามอนุมาตรา 1 ถึงอนุมาตรา 4 นะครับ ของมาตรา 139 ทวิ ซึ่ง ในกรณีนี้จำเลยก็จะถือว่ามีสิทธิ์ในการอุทธรณ์ปัญหาข้อเท็จจริงได้ ส่วนโจทก์นั้นนะครับ ไม่ว่าศาลจะยกฟ้อง หรือว่าลงโทษจำเลยอย่างไรแล้วนะครับ ก็ไม่มีสิทธิ์ ที่จะอุทธรณ์ได้ คือห้ามอุทธรณ์ปัญหาข้อเท็จจริงนั้นๆนะครับ ครับผม ก็สำหรับ การนำเสนอก็ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้นะครับ หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ